สวัสดีจ้า ลักษ์ 519นำเสนอจ้า
สายน้ำไม่ไหลย้อนกลับ The River of No Return เป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งของชีวิต ที่ทุกสิ่งทุกอย่างต่างไหลเลื่อนผ่านไปเหมือนกับสายน้ำที่ไหลผ่านโดยไม่มีการไหลย้อนกลับ การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างต่างเลื่อนไหลนี้คือคุณสมบัติพื้นฐานที่สุดของธรรมชาติ ไม่มีอะไรที่หยุดนิ่งกับที่ สายน้ำไม่ไหลย้อนกลับฉันใดนาฬิกาก็ไม่เดินย้อนกลับฉันนั้น หลายครั้งที่คนเราอยากจะย้อนเวลาไปแก้ไขเรื่องราวต่างๆในอดีต แต่ก็ไม่มีใครสามารถทำได้เมื่อเป็นเช่นนั้นควรใช้ทุกช่วงเวลาในทุกวันให้มีคุณค่า ทำทุกช่วงให้มีความสุขใช้เวลาที่มีอยู่สร้างสรรค์เรื่องราวดีๆ ให้เกิดขึ้นกับชีวิตของตัวเองและคนรอบข้างและโลกใบนี้ จะได้ไม่เสียดายกับวันเวลาที่ผ่านไป เพราะนาฬิกาไม่มีวันเดินย้อนกลับได้ ทุกสิ่งทุกอย่างนี้คือสัจธรรม